นิทานวันนี้ของเราชื่อเรื่องว่า มังกรไฟไม่เรียนหนังสือ นิทานของเราเรื่องนี้มีการร้องเพลงด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ น้องๆช่วยร้องด้วยไหวไหม ลองดูลองดูลองดูอย่าเพิ่งบอกว่าไหวหรือไม่ไหวลองดูก่อน อ่ะลองดูนะลองพูดตามพี่ไปก่อนพูดก่อนนะพูดก่อนเจ้ามังกรไฟ ไม่เรียนหนังสือ ไม่เคยฝึกปรือ ไม่เคยสนใจ อวดดี ว่าฉันเก่งกว่าใคร ไหวไหม เฮ้ยไม่ต้องพูดตาม อ่าลองลองร้องกับกีตาร์อยู่นะลองร้องกับกีตาร์ดูเอา
เจ้ามังกรไฟไม่เรียนหนังสือ ไม่เคยฝึกปรือไม่เคยสนใจ อวดดีว่าฉันเก่งกว่าใคร
ไหวไหมเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่ร้องตามล่ะ ฮะ จำไม่นี่นี่นี่อ่ะลองลองกีตาร์ใหม่นะ
เจ้ามังกรไฟไม่เรียนหนังสือ
มังกร
ไม่เคยฝึกปรือไม่เคยสนใจ
ไม่เคยฝึก
อวดดี
ว่า
ว่าฉันเก่งกว่าใคร
อ่าใช้ได้ใช้ได้อ่าอ่าอ่า เอาล่ะเราจะเข้าสู่นิทานของเราแล้วนะ พร้อมหรือยังครับ เอาละ ถ้าพร้อมแล้วทุกคน หลับตา นึกภาพถึงป่าแสนสวยแห่งหนึ่ง มีลมพัด มีเสียงนกร้อง มีเสียงกบร้อง มีเสียงวัวร้อง